สวัสดีปีใหม่ครับทุกคน มื้อนี้เพชรภูวดินทร์มาในมาดทรงผมใหม่นะครับทุกคน ตัดผมใหม่ฉลองปีใหม่นะครับ มาครับพี่น้องป้องปาย มื้อนี้ผมก็พาพี่น้องมากินข้าวปุ้นครับ นี่ครับข้าวปุ้น เฮ็ดเองอีกแล้ว ข้าวปุ้นครับ เฮ็ดเองอีกแล้ว มื้อนี้ก็ข้าวปุ้นถาด อันโตก่อนนั่นเป็นก๋วยเตี๋ยวถาด อยากกินครับพี่น้อง เห็นไอ้นมคาร์เนชั่นมันสิหมดอายุ เฮ็ดขนมบ่เป็น ก็เลยเอามาเฮ็ดอันต้มยำไก่ คิดไปคิดมาก็สิกินกับข้าว มันก็จักจั่งใดนะ เฮ็ดหลายเนาะ ไก่โตหนึ่ง ก็เลยคิดเมนูออกมาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่ง ข้าวปุ้นน้ำยาต้มยำไก่พะนะ <laughs> มาพี่น้อง เพื่อบ่ให้เป็นการเสียเวลา ก่อนสิเบิ่งก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมแหน่เด้อครับผม มากินพี่น้อง มา จวดเด้บาดนี้ จัดอีกก่อน จัดอีกก่อน มื้อนี้วันที่ 31 ได้อัดคลิปนี่ หมู่เขากินปีใหม่นอนทึดๆ ตึมๆ อยู่พุ้น โทรนำก็บ่ไปดอก หนาว อยู่เกาหลีหนาว สามหม่องสี่หม่อง ชวนไป บ่ไปจักหม่อง แซ่บขนาด อ้ายน้องเอ้ย คักอยู่นะ ขนมจีน ไอ้น้ำยาต้มยำไก่เนี่ย อร่อยอยู่นะ คันพี่น้องเห็นนั่น ภาพมันเอียงๆ ก็บ่ต้องแปลกใจเด้อ ขาตั้งกล้องผมบ่ดี มันมาหน่อย มื้อนี้แจ็คพอตพี่น้องเอ้ย ไปเฮ็ดงานตอนเช้า กลับมาตอนบ่าย หมาใหญ่หลุดคอก ไปกัดไก่เจ้าของบ้านตายตัวหนึ่ง โอ้ย เป็นเวรเป็นกรรมสิได้เสียเงินแสน แสนวอนเด้อ เงินยังหายากอยู่ปานนี้ มันกัดซื่อๆ ก็ไคเด้อพี่น้องเอ้ย มันถอนขนให้นำ มาฮอดแล้ว ขาวโบ๊ะอยู่แหม ขนกองเต็มปานคนถอนพุ้นน่ะ มันก็เกินไปว่ะ ผมทำโทษแล้ว ผมขังไว้อยู่ข้างนอกนะ มันตากอากาศหนาวอยู่นะ เป็นจั่งใดนะครับพี่น้อง ปีใหม่ ปีนี้ ให้อยู่ดีมีแฮงกันทุกคนเด้อ ให้ปีนี้ผ่านไปซะ ผมก็ดวงบ่ดีหลายปีนี้ คือคนโกงเงินไป 200,000 บาทพุ้นนะ <laughs> แน่นอนครับ แต่ว่าชีวิตไม่สิ้น ก็ต้องดิ้นต่อไป เพิ่ม 200,000 หนึ่ง บ่ตายหาเอาใหม่ บ่ตายก็เกือบตายพุ้นละ อย่าไปคิดหลาย กินข้าวแซ่บนอนหลับก็พอแล้ว ชีวิตคนน่ะ โอ้ คักๆ ไอ้น้องเอ้ย คักๆ จวดขนาด กินหยังก็ซ่าง สังเกตผมเด้อ ผมจะขาดไข่บ่ได้ ผมมักกินต้มไข่ แต่อันนี้เป็นไข่ข้าว ผมสั่งมากิน ต้มยำไก่น้ำข้น ว่าสิเฮ็ดกินกับข้าว พอดีคิดไปคิดมา โอ้ ว่ะ ลองกินใส่ข้าวปุ้นก่อนนะ เพื่อได้เมนูเด็ดๆ ยามกลับบ้านไปเปิดร้านทำกับข้าวเนาะ เฮ็ดร้านอาหารขายนะ คักๆ ไอ้น้องเอ้ย คักขนาด มื้อนี้ข้าวเที่ยงทันได้กินเด้นี่ เฮ็ดงานช้ามื้อนี้ เลิกช้า เลิกเที่ยงพอดี ก็เลยบ่ได้กินข้าวเที่ยงอยู่โรงงาน กลับมาก็มาตัดผมอีก สุดอยู่นะ ทุกคนนะ สุดอยู่นะ ก็ได้อยู่นะ ก็โออยู่นะ ลองดูนะครับ สายกินต้องลอง เฮาอย่าไปย้าน กินอันนั้นอันนี้ กินกับอันนั้นอันนั้น กินกับอันนั้นอันนี้ มันบ่คือ พันบ่พากิน แล้วพันคือไผ เฮาอยากหยังเฮาก็กินแหละเนาะ เฮ็ดกินเองเลย บ่ต้องไปรอคนกินหา บ่ต้องไปรอให้คนมานำเฮาไปกินดอก เฮานี่แหละเป็นผู้นำตัวเอง ไปกินหม่องใดก็ซ่าง คันเฮาบ่ถูกใจเฮาก็ติ นอกจากเฮ็ดกินเอง บ่ถูกใจก็ต้องกิน เพราะเฮ็ดแล้วต้องกิน <laughs> เผ็ด อุ้ย เฮ้ย ตอนบักเผ็ดเมื่อกี้เนี่ย แซ่บหลายจนบอกรสชาติบ่ถืก อ้ายน้องเอ้ย ข้าวปุ้นถาด น้ำยาต้มยำไก่น้ำข้น ไปลองเบิ่ง ไปลองเบิ่ง เดี๋ยวซุมเจ้าสิติดใจ ไปลองเบิ่ง จะไปลองเบิ่งเด้อ แซ่บอย่าบอกใคร จะบอกไปจักเพิ่นสิเชื่อบ่เชื่อเนาะ เพิ่นบ่ได้ซิมนำเนาะ กินอยู่ผู้เดียวเฮ้ย หมดแล้ว เส้นข้าวปุ้นผม เส้นขนมจีนก็หมดแล้ว อิ่มแล้วครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยเด้อครับ เป็นกำลังใจให้ผมเนี่ย มันก็เฮ็ดไปจังซี่แหละครับ อยู่ผู้เดียว ใส่มือถือถ่ายคือเก่าครับ สำหรับปีใหม่ ปีหน้าก็ขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดติดตาม ผู้ใดรับชมคลิปผมแล้วก็ได้ ผมไปก่อนแล้ว สวัสดีปีใหม่ครับ บ๊ายบาย